ครับผมสวัสดีครับ ผมกับบ่าวพลคนมักจกคือเก่าครับมื้อนี้พบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับมื้อนี้ก็มานะครับพามาเยี่ยมชมนะครับ บ่อหินของ เสียสังเวียนนะครับ ครับมาครับสามกอลุงเรื่องครับ กอกุ้งล่อเล็กสกลคนมักจกครับคือเก่าครับ ครับหินงามหินสวยครับ ใครสนใจครับสั่งได้ครับสั่งได้ครับนะครับเจ้า MITSUBISHI นะครับรถขุด MITSUBISHI นะครับมาพ้นหาผมอยู่กันครับฮ้อนครับ หน้าฝนครับแต่ว่ามีแต่แดดครับบ่มีฝน ครับรถเสียน้อยครับมาเอาหินครับ เสียน้อยครับ นัดพาณิชย์นะครับ ครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนก็ งานดินงานหยังก็บ่ค่อยมีครับเพราะว่าชาวบ้านก็ ลงไร่ลงนานะครับทำไร่ทำนากันนะครับ ส่วนพื้นที่ใดที่มันมีฝนตกฝนหยังก็เฮ็ดให้ ถนนนะครับเข้าบ้านทางเข้าบ้านนี่ มันเป็นหลุมเป็นบ่อมันชื้นมันแฉะนะครับเป็นกะ นะครับ สร้างหินนะครับใช้บริการหินครับช่วงนี้ ดินก็จะบ่ปานใดนะครับ ก็จะเป็นหินนะครับมีบางป้าไป แต่พอได้เฮ็ดครับช่วงหน้าฝนครับ แต่ว่าหินก็ ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลนะครับเนาะ ครับทีมงานเสียสังเวียนเพิ่นมาก็ จอดครับตอนนี้เพิ่นจอดครับ จอดอ่าลูกค้าสั่งนะครับไปกระแลนในพื้นที่ แถวๆนี้นะครับแถวๆในบ้านเพิ่นนะครับ ส่วนนั้นระยะทางไกลๆก็ส่วนมากก็จะเป็นรถ จากพื้นที่ตามหมู่บ้านที่ ลูกค้าสั่งนะครับแล่นออกมาเอาอยู่ทางพี่นะครับ แต่มาเอาทางวานอนทางหนอนเขืองนะครับ เพิ่นก็เอาหินนะครับ เฮ็ดเป็นไร่เป็นนานะครับปรับเป็นนาเป็นได้โตนะครับใส่ พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ เอาหินออกไปเอานาดินนาหยังนะครับไว้ นะครับให้ไปเฮ็ดนานะครับให้ทำประโยชน์นาได้นะครับ ปกติก็เป็นสวนนะครับเนาะบริเวณนี้ อันนี้ก็เป็นไร่เป็นนาครับนะครับตรงที่เฮ็ดแล้วแล้ว ก็เป็นนาแล้วครับเพิ่นก็ดำนาดำหยังแล้วนะครับแต่ค่อนข้างจะ แห้งแล้งจักหน่อยนะครับมันบ่ค่อยมีฝนตกนะครับ ตกก็พอดี ดินก็ ชื้นนี่แหละครับเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นน้ำขังนิดๆหน่อยๆที่ ใช้ประโยชน์หยังหลายก็บ่ค่อยได้นะครับ เฮ็ดนาก็ยากนะครับปีนี้ยากครับ ที่ว่าฝนก็บ่ฝนที่ว่าแล้งก็บ่แล้งนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกครึ่งนะครับเนาะเพิ่นก็ว่าลูกครึ่งนะครับ MITSUBISHI กับหยังก็ <laughs> ผมก็บ่ฮู้นะครับตัวนี้ก็ เอฟ ซี ก็เบิ่งซะกันนะครับ ว่าเป็นรุ่นใดกันแน่นะครับ เต็มแล้วครับคันนี้เต็มแล้วครับกำลังออกนะครับมันนี้ก็จะเป็น คิวของ อ่าสามกอลุงเรื่องนะครับ ครับก็มีอีกนะครับเข้ามาแล้วครับลูกค้าเพิ่นเข้ามาอีกนะครับมาเอาหินที่กันนะครับอีกที่หนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวมือจังหน่อยนะครับเนาะมันมี มันดักย้อนแสงนะครับก็ต้อง ถ่ายทางเดียวนี่แหละครับ เป็นกำลังลอกหนานะครับลอกหนาดินออก นะครับเอาหญ้าเอาหยังออกนะครับ เพื่อจะให้มันเอาหินได้ง่ายนะครับ ขอกุ้งรอเล็กสกลคนมักจกกำลังถอยรถมาเอาหินครับ พอท้ายบล็อกนะครับก็ ยกดำจังหน่อยนะครับพอจะ เคลียร์ปัญหาตรงนี้นะครับ ให้ฝาท้ายมันล็อกนะครับก่อนที่จะใส่ ใส่หินนะครับ โอ้มีดินติดในดำนะครับตัวนี้ ต้องเอาดินออกก่อนครับ ครับ ก็ให้เพื่อนเขาก่อนนะครับเพราะว่า ดินที่ดำครับต้องเอาดินออกให้เบิดก่อนนะครับจึงใส่หิน ก็เลยให้เพื่อนเขาก่อนนะครับจะบ่เสียเวลาถ่ากันนะครับรถกันก็ ที่ได้ตักหินที่ได้ตักหยังนะครับบ่เสียเวลาเวลา ครับธัญลักษณ์นะครับทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ เป็นกระมาเอาหินนะครับ โอ้ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อนแดดครับครับ เอาห่มกันครับโอ้ มือก็สิสั่นๆแน่นอนนะครับเพราะว่า ยังบ่มีเอ่อไม้กันสั่นนะครับ หมู่บ้านนะครับแลนแลนดินนะครับสามกอลุงเรื่องบังเอิญว่ามี ฝนตกปล่อยๆนะครับก็เลยเห็นแต่มันติดดำนะครับ เห็นดินติดดำ กะติดกะหลายเติบครับ เกือบเกือบตักหนึ่งนะครับเกือบมุงกีหนึ่งนะครับ ครับ เสียกุ้งก็กำลังจะซ้อนะครับ เสียกุ้งซ้อเองครับ ส่วนบ่าวพลก็ ถ่ายคือเขาครับ <laughs> ฝากกันนะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจบ่าวพลนะครับ กดไลค์กดแชร์กด สั่นกระดิ่งนะครับเพื่อบ่าวพล ถ่ายคลิปถ่ายอย่างลงคลิปใหม่ๆก็จะได้ ได้เห็นนะครับได้เห็นว่าบ่าวพลได้ลงแล้วนะครับ ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ขออนุญาตถ่ายได้สนะ มันเป็นรถรุ่นไหนครับนี่ เป็นรถรุ่นไหน ครับ เป็นมิซูนี่เลยเห็นปะเครื่องกับเขามิซูเลยเนาะ อ๋อครับ เป็นมิซูเลยนะครับเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นนะครับ เครื่องมิซูรถตัวรถก็เป็นของมิซูเลยนะครับ อาจจะร้อยหรือร้อยเศร้าเนี่ยแล้วนะครับขนาดน่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันก็บ่บ่ใหญ่ปานใดอาจจะเป็นรถร้อยนะครับ เพราะว่า ผมก็บ่แน่ใจเนาะบางคนก็บ่แน่ใจปานใด ว่าบางคนก็เพิ่ง เคยเห็นครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับรถรุ่นนี้ แต่ก็เคยเห็นไอ้รถรุ่นเล็กๆนะครับรถ ขุดประปาขุดหยังสิก็เคยเห็นอยู่ครับแต่ว่าขนาดใหญ่ขึ้นมาซ้ำนี้นี่บ่บ่มั่นใจนะครับว่า เป็นรถที่ขนาดเท่าไหร่นะครับเนาะ ครับเสียกุ้งก็กำลังซอดินอยู่ครับตอนนี้ ไผหุ่นจักครับก็บอกนะครับช่วยบอกก็อย่างนะครับว่าเป็น รถรุ่นใดนะครับบ่าวพลก็จะได้ รู้นะครับจะได้รับความรู้ในจุดนี้นำ นะครับเป็นรถรุ่นใดขนาดเท่าใดนะครับ แต่ว่ากับเบื้องเพิ่นเหตุการณ์ที่งานก็ทำงานดีนะครับคล่องตัวดีนะครับ บ่มีโหลดนะครับเพราะบางคนบ่ได้ยินเสียงโหลดเลย เครื่องก็นิ่งดีนะครับ ครับหินงามๆนะครับใครสนใจก็สั่งได้นะครับสั่ง เสียกุ้งได้นะครับ สั่งเสียกุ้งได้ครับ หรือติดต่อมาทางบ่าวพลก็ได้นะครับ ครับทางทีมงานนะครับเสียสังเวียนนะครับเพิ่นกะ เห็นเติมน้ำมันรถดำแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเอาหินนะครับ ออกให้ลูกค้าแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นขับรถยนต์ครับเข้ามาเมื่อกี้ครับ ขับรถยนต์เข้ามาแล้วก็มาเติมน้ำมันนะครับ บางคนก็เลยได้ถามว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับเพิ่นก็บอกว่าเป็นของมิตซูนะครับแมคโครมิตซู เครื่องมิตซูนะครับ ครับเพิ่นก็เติมน้ำมันแล้วคิดว่าแล่นแล่นหินแน่นอนครับ ครับหินงามนะครับใส่หลายนะครับเต็มรถเลยครับเบิ่งเลยครับ มันใส่ให้หลายนะครับ ปริมาณครับจอครับไม่ต้อง ห่วงนะครับหลายงาม นะครับ เรียบร้อยครับบ่าวกุ้งกะ เอาดินออกจากด้ามเรียบร้อยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยในจุดนี้ แล้วก็จะเป็นคิวของบ่าวบ่าวกุ้งนะครับเสียกุ้งนะครับ นะครับ กุ้งล้อเล็กสกลคนมากยกนะครับ จะได้เขาเอาหินนะครับบัดนี้ เพราะว่าดินที่ดำก็ได้ซอกออกไปแล้วเอาออกไปแล้วนะครับ มีการมีงานก็ใช้บริการได้นะครับบ่ว่าจะเป็นขุด สระขุดลอกนะครับถมที่นะครับ บ่าวพลรับเบิดครับเพจเบิดครับ ว่าแต่เป็นเงินนะครับ ส่วนราคาก็คุยกันได้นะครับตามหน้างานครับราคาก็กันเองครับมิตรภาพครับ ผู้จ้างไปได้ผู้เฮ็ดไปได้ก็คือว่าโอเคนะครับคือว่าโอเคนะครับตัวนี้ มีเอวรวมนิดหน่อยนะครับ มีขยับนิดหน่อยครับพอพอรู้ว่าขยับนะครับ แต่ว่าแท็กกะ ใหญ่นะครับ ใบ ใบแปดสิบเนี่ยมั้งครับ แท็กแปดสิบครับ ตัวน้อยแต่ใบใหญ่ แจ๋วเลยครับ ลงดิน อ่อนๆนะครับดินเล่นดินตมนี่สบายเลยครับ รถน้อยแต่ แท็กใหญ่นะครับ แต่รถบ่าวพลผัดรถใหญ่แท็กน้อยนะครับลงดินอ่อนนี่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่สำหรับคันนี้นะครับของไอ้เจ้ามิชูนะครับ สบายเลยครับลงดินอ่อนนี่สบายเลยนะครับบ่ต้องย่านจมครับตัวนี้ โอ้ได้การครับเครื่องเครื่องนิ่งดีนะครับเครื่องนิ่งดีนะครับ เสียงเครื่องเสียงอย่างยังนิ่งเลยครับ บอโหลดนะครับตักดินนะครับเต็มมือนะครับเต็มมือ อัดดินเต็มมือแต่บอโหลดครับบอโหลด ถือว่าแจ๋วเลยครับ ใช้ได้ครับ เบิ่งกันในหลายมุมหลายด้านนะครับ เบิ่งนะครับ ตักอัดดินเต็มๆนะครับ รถบอโหลดครับ บอโหลดนะครับ ถือว่าผ่านครับถือว่าผ่าน น่าจะเป็นรถนอกนะครับ น่าจะเป็นรถนอก ครับเบิ่งอัดดินเลยครับเบิ่งเพิ่นอัดดินเลย งัดใส่เต็มที่เลยครับเสียงรถบ่มีโหลดครับ หินกะงามนะครับ ดินหนาดินกะบ่หนานะครับบางนะครับ หินกะเกือบเม็ดนะครับหนาหินเกือบเม็ดแต่ว่ามันก็มีลงไปอีกอยู่ครับแต่ว่ามันบ่งามเพิ่นบ่เอานะครับ มันเป็นมันมีดินปนนิดหน่อยนะครับเพิ่นบ่เอาเอาเฉพาะหินล้วนๆนะครับ สัญลักษณ์รุ่งเรืองนะครับ เพิ่นเขามาเอาดินแล้วครับเอาเอาหินเพิ่นแล้วนะครับ ของเสือสังเวียนนะครับรถเพิ่นนะครับ สัญลักษณ์ รุ่งเรืองนะครับ ครับเสียกุ้งก็ลงมาแล้วครับลงมา กระจายค่าตักให้เพิ่นนะครับค่าหินเพิ่นนะครับ มาก็มีค่าตักค่าอย่างนะครับบ่แม่นว่ามาเอาฟรีเลย ระยะทางไกลๆครับ หลายสิบโลนะครับ กว่าสิมาหอก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ เพื่อจะกลับอีกครับมือนึงก็ได้บ่กี่เที่ยวนะครับเพราะว่ามันไกลคักนะครับ เครื่องจักรแรงกุ้ง กุ้ง กุ้ง รถรุ่นใดร้อยหรือร้อยเศร้านี่ รถร้อยหรือร้อยเศร้า ร้อยเศร้าบ่ อ๋อ บ่โหลดเลยเสียงเครื่องมันมีโหลดเลยเจ้าขนาดเลย อัดดินเต็มมือเต็มมือนี่นิ่งขนาดเลย บ่บ่มีควันพุ่งเลยไหม
แต่ว่าบุ้งกีถ้าบุ้งกีมัน มันแขวมันบ่ป้านมันก็สิขุด
จะคุดคักกันนี่มันมีเขียวหนึงเห็นอยากรุดออกแล้ว
เข้า เออแขวมันบ่ดี
อืม
เฮ็ดเหงือกเฮ็ดหยังใหม่
อ่า เป็นเครื่องมิตซูเลยว่าซั่น
เครื่องมิซูครับร้อยเก้าห้าเครื่องสูงใส่นั่น
อืม เครื่องร้อยก็หาอีก สุดยอดครับ รถน้อยใส่เครื่องใหญ่เลยครับ บ่มีเสียงโหลดเลยครับนิ่งเลย ฮ้อนครับ หน้าฝนฮ้อนดีขนาดครับ บ่มีฝนตึงเม็ดเลย
เขาสิตายแดด
เขาก็สิตายแดดคนก็สิตายแดดครับ ครับจะในบ่าวพลก็ขอฝากนี่นะครับฝากติดตามนะครับ ช่องบ่าวพลคนมักจกนะครับ แล้วก็ช่องอ่า กุ้งล้อเล็กสกลคนมักจกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้บ่าวพลนะครับ ได้เห็นคลิปต่อๆไปนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวพลก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ